คิดหนัก ก่อนที่ฉันคิดรักใคร ก็ตั้งใจ ไม่คิดจะแย่งคนมีเจ้าของ เพราะเธอ บอกฉันว่าไม่มีใคร แล้วทำไม คนนั้นเข้ามาใกล้ชิดตัวเธอ ไม่ได้เมา แค่อยากจะถามว่าเขา
เอ้าถ่ายวิดีโอเสย
หรือฉัน ใครมาก่อนกัน ในวันที่เธอเหงา
สวัสดีค่ะดิฉันกลุ่มแม่บ้านทหารผ่านสมุนไพรนะคะ
ขอถามเข้าประเด็น
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่ม
แม่บ้านทหารเกณฑ์ค่ะ
แม่บ้านทหารเกณฑ์ค่ะ
ค่ะ ฉันประธานฝ่ายเสนอนะคะ จะมาเสนอเรื่องเครื่องสำอางสมุนไพรดีกว่าเครื่องสำอางสารเคมีดิฉันคิดว่าเครื่องสำอางสมุนไพรเราใช้มาตั้งแต่สมัย ตั้งแต่บรรพบุรุษ จนถึงปัจจุบันได้มีการใช้กันจำนวนมาก แต่ก็ยังยืนยันว่าเครื่องสำอางสมุนไพรดี และใช้มีผลแล้วใช้แล้วมีผลต่อร่างกาย และไม่มีสารตกค้างบนผิวร่างกายของเรา ถึงเครื่องสำอางสารเคมีมีคนใช้มากไม่แพ้ กันก็ตาม แต่ก็ยังมีผลกระทบต่อใบหน้าของเราอยู่ดีค่ะ
พวกเราฝ่ายแค้นนะคะ ขอค้านว่า ที่พวกคุณบอกว่าเครื่องสำอางสมุนไพรดีกว่าเครื่องสำอางเคมีนั้นมันก็ไม่ได้ถูกทุกข้อนะคะ เพราะว่า เครื่องสำอางสมุนไพรที่จริงความจริงที่บอกว่ามีมาก่อนก็จริงนะคะ แต่ว่าเครื่องสำอางเคมีเนี่ย ปัจจุบันเนี้ยมันมีการพัฒนาและใช้เทคโนโลยีเข้ามาประกอบกันเยอะนะคะ ก่อนที่เขาจะมาเป็นเครื่องสำอางเคมีเขาก็ต้องมีการค้นคว้าและวิจัยมาก่อน ก่อนที่เขาจะผลิตเครื่องสำอางเคมีออกมา แล้วกรรมวิธีการผลิตก็ ทันสมัยนะคะ ไม่เหมือนเครื่องสำอางสมุนไพรนะคะ สมัยนี้สิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนไป เราจะรู้ได้ยังไงว่าสมุนไพรที่เราใช้อยู่จะไม่ปนเปื้อนสารพิษที่มีอยู่ทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้น เราจึงคิดว่าเครื่องสำอางเคมีน่าจะดีกว่าเครื่องสำอางสมุนไพรค่ะ เพราะว่ากรรมวิธีการผลิตน่าจะดีกว่าค่ะ
ค่ะดิฉันสมาชิกฝ่ายเสนอค่ะ ค่ะดิฉันคิดว่าเครื่องสำอางสมุนไพรเนี่ยมีความปลอดภัยกว่าเครื่องสำอางที่มีสารเคมีนะคะ เพราะว่า เครื่องสำอางที่มาจากสมุนไพรเนี่ยมันจะได้ มาจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ โดยที่ไม่มีสารปนเปื้อนสารเคมีใดๆมาปนเปื้อนใน ผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็เมื่อใช้แล้วจะได้ผลช้าแต่ว่ามีความปลอดภัยสูงมาก เมื่อผู้ใช้ ใช้แล้วก็จะไม่มีผลข้างเคียง สำหรับผิวหน้าหรือว่าผิวกายนะคะ แล้วก็
ค่ะ ค่ะ จากที่ประเด็นคุณได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ ดิฉันสมาชิกของฝ่ายแค้นนะคะ ขอค้านว่า จากที่คุณกล่าวมาว่าเครื่องสำอางสมุนไพรที่ได้แบบว่าสกัดมาจากธรรมชาติอย่างเพียวๆใช่ไหมคะ ดิฉันคิดว่าถึงอย่างไรก็ตามมันก็น่าจะมีสาร ที่เขาได้นำมาผสมผสานให้มันแบบเกิดผลได้ดีอะค่ะเมื่อเวลาที่เราใช้ อย่างเช่นขมิ้น อย่างดิฉันคิดว่าขมิ้นที่เขาสกัดมาจากธรรมชาติอย่างไรเสียมันก็ต้องมีสารเคมีบางตัวนะคะที่เขาเอาเข้ามาผสมนะคะ แล้วก็ดิฉันคิดว่าในส่วนนี้เครื่องสำอางสารเคมีนะคะยังให้ผลได้เร็วแล้วก็คงทนถาวรกว่าเครื่องสำอางสมุนไพรนะคะ ซึ่ง คุณคิดคุณแน่ใจได้ยังไงอะคะว่าไอ้พวกเครื่องสำอางสมุนไพรนั้นน่ะจะไม่มีสารตกค้าง คือดิฉันคิดว่าอย่างพืชบางชนิดนะคะมันก็อาจจะเป็นพิษต่อคนใช่ไหมคะหรือบางชนิดมันก็อาจจะมีประโยชน์บ้างนะคะแต่ฉันก็ค่ะเข้าใจตรงนี้ค่ะว่าคือ ทุกสิ่งที่ได้มาจากธรรมชาติล้วนแล้วเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็มีประโยชน์ใช่ไหมล่ะคะแต่ว่าในส่วนตรงนี้เนี่ย เครื่องสำอางสารเคมีนะคะ คือมันจะไม่เลวร้ายถึงขนาดที่ว่าจะทำอันตรายต่อผิวหน้าของเรานะคะ แต่ดิฉันคิดว่า เครื่องสำอางสารเคมีนะคะ มันจะให้ผลได้รวดเร็วนะคะแล้วก็ให้ผลแบบให้มีแบบให้เห็นแบบว่าใช้แล้วมันดีกว่าจริงๆนะคะอย่างรักษาสิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมีแบบพวก acid อะไรประมาณนี้ค่ะอะไรศัพท์ภาษานี่ฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะแต่ว่า ในส่วนนี้นะคะดิฉันคิดว่าอย่างไรเสียฉันก็คิดว่าเครื่องสำอางสมุนไพรยังไงก็ไม่สู้เครื่องสำอางสารเคมีค่ะ
ดิฉันก็ขอคัดค้านนะคะ
ถูกต้องแล้วค่ะ
สำหรับฝ่ายแค้นฝ่ายค้านนะคะ ที่ว่ากระบวนการผลิตน่ะมีได้มาตรฐาน แล้วก็ มีความทันสมัยใช่ไหมคะแต่ทำไมผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางสารเคมียังมีแพ้อยู่ ยังมี ลายที่แบบว่าแพ้เครื่องสำอาง หน้าเป็นผื่น ผื่นแดงผื่นคันอะไรแบบนี้ยังมี ผู้ใช้เนี่ยยังแพ้อยู่ คือไม่เหมือน เครื่องสำอางที่ผลิตจากสมุนไพรเนี่ยจะยังไม่มีพบผู้ที่แพ้นะคะเพราะว่า มันได้จากธรรมชาติใช่ไหมคะแล้วก็มันหาได้ง่าย แล้วก็ อีกอันนึงก็คือ เครื่องสำอางสมุนไพรนี่จะราคาถูกกว่าเครื่องสำอาง ผลิตจากสารเคมี นี่แหละค่ะประเด็นที่เราควรหันมาใช้หันมาเลือกใช้ ผลิตภัณฑ์สมุนไพร ค่ะ
ขอค้านค่ะ เครื่องสำอางสมุนไพรใครคิดว่าดีกว่าไม่จริงเลย เครื่องสำอางเคมีดีกว่าชัวร์ค่ะเพราะว่าคุณรู้ได้ไงว่าคุณ จะไม่แพ้สมุนไพร ดูจากหนังหน้าแล้วก็น่าจะแพ้นะคะเพราะว่า เราไม่ได้เกิดมาแล้วเรารู้เลยว่าเราแพ้อะไรหรือไม่แพ้อะไรเพราะฉะนั้นมันก็คงจะมาเถียงกันไม่ได้ว่าเครื่องสำอางสมุนไพรดีกว่า ใช่ไหมล่ะคะเพราะว่าเครื่องสำอางเคมีก็น่าจะดีกว่าเพราะว่ามันได้รับการแบบค้นคว้าและสารเคมีตัวนั้นเขาก็น่าจะรู้กันมาแล้วว่ามันคือตัวอะไรเขาถึงเอามาใส่ในเครื่องสำอางนะคะแต่ว่าสมุนไพรคือเราไปหยิบรากเหง้าหยิบมาจากไหนก็ไม่รู้เอามาทำเราอาจจะรู้ว่าเอ๊ะนี่มีสรรพคุณอย่างนี้ดีนะแต่ว่า เราจะรู้ได้ไงว่าเราไม่แพ้ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเครื่องสำอางเคมีน่าจะดีกว่าค่ะฟันธง โ
ก็ตอนนี้เสร็จ
ค่ะฉัน
เย่
แล้ว
ประธานฝ่ายเสนอจะขอสรุปว่า
ถ่ายเสร็จแล้ว
ถึงสมุนไพรไม่สู้สารเคมีไม่เห็นผลเร็วกว่าแต่ก็ยังปลอดภัยไม่มีสารตกค้างและไม่เป็นอันตรายต่อผิวของเราเหมือนเจลแต้มสิวเวลามันหมดประสิทธิภาพ
เดี๋ยวแป๊บนึงด้วย
แล้วมันก็จะกลับเกิด ขึ้นมาอีกครั้งแต่ยังไงก็ตามสมุนไพรก็ยังดีกว่าสารเคมีค่ะ
พวกเราฝ่ายแคนขอสรุปว่า เครื่องสำอางเคมีน่าจะดีกว่าเพราะว่า 1. ได้ผลเร็ว 2. มีหลากหลายตามท้องตลาด 3. ได้มีการค้นคว้าวิจัยมาแล้ว 4. น่าจะมีมาตรฐานกว่าและ 5. เทคโนโลยีที่ทันสมัยในการผลิตน่าจะนำมาใช้ในเครื่องสำอางเคมีมากกว่าเครื่องสำอางสมุนไพร เพราะว่า เราจะย้อนกลับมาดูข้อหนึ่งค่ะข้อหนึ่งได้ผลเร็ว เครื่องสำอางเคมีน่าจะได้ผลเร็วกว่าเครื่องสำอางสมุนไพรเพราะว่าสมุนไพรกว่าจะออกฤทธิ์ก็น่าจะเป็นเวลานานแต่เคมีน่าจะออกผลเร็วเพราะว่าเป็นเคมี 2มีความหลากหลายเราสามารถเลือกซื้อตามตลาดตามห้างหรือตามที่ไหนซูเปอร์มาร์เก็ตก็มีแต่ว่าเครื่องสำอางสมุนไพรนานๆทีเราจะเห็นเพราะฉะนั้น
เยี่ยม
เครื่องสำอางเคมีน่าจะขายได้มากกว่าเครื่องสำอางสมุนไพร 3เครื่องสำอางเคมีน่าจะมีการค้นคว้าและวิจัยมามากกว่าเครื่องสำอางสมุนไพรเพราะว่า เคมีก็ น่าจะเกี่ยวกับเทคโนโลยีอยู่แล้วสมุนไพรเขาก็น่าจะหยิบสมุนไพรอันโน้นอันนี้มา แล้วก็มา เก็บมาแต่โบราณนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาก็ใช้มาตั้งแต่โบราณแล้วเขาก็เป็นความเชื่อกันมาว่าเอ๊ะว่านหางดีอย่างนี้นี่เองเอามาใช้อย่างนี้ดีกว่านะ เออขิงก็ดีข่าก็ดี อะไรนะ ตะไคร้ก็ดี <laughs> น่าจะดีแต่เคมีน่าจะดีกว่าเพราะว่าเคมีได้มีการค้นคว้าและวิจัยมาอย่างดีใช้เทคโนโลยี
กันยุง
ที่ทันสมัยในการผลิต
อืม
ข้อต่อไปมีมาตรฐานมากกว่าเพราะว่า เนื่องจาก เครื่องสำอางเคมีก็ต้องมี กรรมวิธีการผลิตที่ ต้องใช้เทคโนโลยีมาเกี่ยวข้องก็น่าจะต้องมีมาตรฐานเริ่มแรกตั้งแต่การผลิตการหาสารที่จะมาปรุงใส่เครื่องสำอาง เพราะฉะนั้นเครื่องสำอางเคมีก็น่าจะผ่านมาตรฐานมาก่อนที่จะผลิตออกมาจำหน่าย ข้อสุดท้าย ก็คือเครื่องสำอางเคมีน่าจะดีกว่าเครื่องสำอางสมุนไพรโดยดูมองจากภาพรวมแล้วก็น่าจะดีกว่าค่ะ ฝ่ายแค้นขอสรุปว่าเครื่องสำอางเคมีดีกว่าเครื่องสำอางสมุนไพร